สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับ แต่แล้วเบ้าดำครับ
มื้อนี้นะคะ สาวเฉิ่มก็อดบ่ไหวอีหลีกับแม่หุ่นดำกันเลย พาพี่น้องมาไต่เห็ดนะคะ ไต่เห็ดปวกเนาะค่ะ เห็ดปวกน้อยบ้านเฮานี่แหละค่ะ หามาเบิ่งนำกันพี่น้อง เห็นละหมู่หนึ่งแต่ว่า 10 กว่าดอกอยู่ แง้งไปขาวสับหลาบอยู่ เบิ่ง ลองเบิ่ง
พี่น้อง
เห็นบ่เธอ
เห็นอยู่เด้อ
เนาะ ขาวสับหลาบอยู่ มันนั่นเป็นปวกจิกน้อยเฮา
เขาก็ออก
อันซูมสองให้พี่น้องเบิ่งแหน่เถอะ นี่ เห็นบ่ค่ะ ตั้งทะลอดทะแลอยู่นะพี่น้อง หั่นล่ะ ล่ะค่ะ ไปสาวเฉิ่มพาเขาไปเก็บเบิ่งดู
นี่พี่น้อง
นี่พี่น้องมึงดูค่ะ เห็นบ่ หนึ่ง สอง นี่เด้อ นั่น เห็นบ่ สาม สี่ ห้า หก นี่หมู่หนึ่ง หกเจ็ดดอกละ เจ็ด แปด นั่น เห็นบ่ จะได้เก็บเห็ด เห็ดปวกน้อยเนาะค่ะ เอากีมก่อนเด้อพี่น้อง หนึ่งดอก คันเฮามาไต่เอาก็จะได้ดอกนุ่มแบบนี้แหละค่ะ เพิ่น คันแม่นยามเห็ดปวกใหญ่เนาะ มันค่อยไปตันสอนพี่น้อง แต่ว่าเห็ดปวกน้อย ให้บ่อนสอนสะสมกันสอนคือเก่า <laughs> พุ่นเด้
นี่พี่น้อง
นี่เห็นปะ สองดอกนี่อีกค่ะ พี่น้อง เด้ เห็นปะ อันนี้จะเป็นเห็ดปวกจอมขาวอยู่นะ หนึ่งละ สอง งามในไทยได้เถอะนะ ฝนก็สิตกนะ ยังว่าฝนตกดีดี ยังว่าเพิ่นออกดีแต่ละพี่น้อง ค่ะ พี่น้อง โอ้ย รู้สึกก็ได้นอนเอาค่ะ ผู้ไหนมายังไงผู้น่ะ มันงาม นี่ ถอนเอาเลย โอ้ย ตาย มันกรอบทั้ง ดอกที่แม่เราจะปนเอาทางนี้เด้อ
อยู่ในป่าพุ่นจ้ะพี่น้อง โอ้ย ดอกงาม ดอกงาม เพิ่นก็ โอ้ย ดอกงาม
พี่น้องเห็นปะ นี่ครับ งาม เห็นปะ ดูพี่น้อง เห็ดนี่ เห็นปะคะ เห็ดที่เนี่ย นี่ ค่ะ สามดอก เรื่องนี้ออกไปหมด นี่ ค่ะ ค่ะ พี่น้อง เห็ดปวกน้ำฝนนี่ ขาน่ะ งามนี่ ไปพี่น้องกลับแล้วเด้อค่ะ ฟ้ามาไล่พี่น้อง ฟ้าเหลื่อมมาบๆ มาบๆ อยู่ค่ะ ย่านฟ้าเนาะ ไปกลับค่ะ มันสายฟ้าเด้อพี่น้อง มืดตึ๊บ เหลื่อมมาแต่ละบาท แล้วก็ย้าน ก็ย้าน พู้นน่ะ ฮ้องบึ้ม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  ฟ้ามาแรงปีนี้ค่ะ มืดตึ๊บเนาะ ดู ไปอยู่กะฮอดบ้านแล้วล่ะค่ะ พู้นน่ะ พี่น้อง เพิ่นตกบ้านใกล้เคียงเนาะ ใกล้ๆ บ้านสาวเฉิ่มนี่ล่ะ
มาแล้วพี่น้อง
เหือนละพี่น้อง โชคดีอยู่ เพิ่นยังบ่ตกปะโถ ฟ้า ยังย่านอยู่ในป่าน่ะค่ะ เห็ดน้องก็ได้แก้วหนึ่ง เนี่ยค่ะ มีแต่ดอกตุ่มๆ อยู่พี่น้อง
ฮักก็เกิดครับ
หัวก็เกิดเนาะ มันก็หัวแต่เกิดคักแน่ คันแม่นหยังก็ได้แก้วหนึ่งแหละเด้อค่ะ มีแต่ดอกตุ่มๆ น้อยๆ อยู่ ไปไปไหนค่ะ อาบน้ำไอ้นั่น เดี๋ยวเฉิ่มจะหาพาข้าวพาน้ำกินข้าวกันกัน ฝนสิตก มาเด้อค่ะ ฟ้าวกินข้าวกินน้ำกันพี่น้อง เก็บเห็ดมาแล้ว สาวเฉิ่มก็เลยพาพี่น้องกินข้าวก่อนโลดดอกค่ะ อยู่ในคลิปเดียวกันนี่โลดเนาะค่ะ ฝนสิตกหำก่อน แต่ไม่รู้จักมึง แม่เราเฮ็ดไปละ แกงไก่พี่น้อง แซ่บเลย ปลาหวาน
มองคอเลย
ปลาหวานเอฟซีเพิ่นฝากมาให้ รับรองฝนตกหนักอีกแล้ว พี่น้องก็ให้ระมัดระวังเด้อค่ะ คือมื้อเช้าเพิ่นบ่ได้ตั้งตัว เพิ่นบ่ได้ตั้งตัว เพิ่นเอารถไปจอดไว้หม่องที่เพิ่นเคยจอดทุกมื้อจังซี้นะ น้ำมาบัดนี้ค่ะ น้ำท่วมรถ
ไม่ใช่นะ
นี่ก็อยู่หน้าหนองก็เอิ้น
มาขายนี่บ่
โอ้ยมึงนี่ท่วมตลอด
หน้าสหกรณ์บ่ะเพิ่มสหกรณ์แบบตรงนั้น แม่
อยู่ในเมืองนี่บ่
อืม ว่าหมด
ปกติ
บ้านยังงมเห็นบ้านไม่มีบ้านไม่มี
ปกติเพื่อฝนตกแห้งมันนี่เคยเห็นมันมองใต้อาหารทะเลป่ะข้างหลังมันท่วมเลย
อันนั้นมันเป็นคือแอ่งน้ำแกงอยู่แล้วเนาะ
อืม
มันเข้าเลยแล้วไงยังไม่ได้อาบน้ำ
ว่าอย่างนี้ครับฝนกำลังจะมา
ว่าคุณเราก็อาบน้ำ พักผ่อน แจ่มนะ ปลาดาว เออ ปลาหวาน ถ้าแม่นสะสมเฮ็ดคลิปกินโซ่สะสมไปบ่รอดหรอกค่ะ นี่หลีเนี่ย กินข้าวแซ่บเยอะแต่ว่ากินแนวอื่นบ่เป็น กินเป็นแต่แนวเก่าๆ
ต้องเสียงฝ่าเนี่ยมาเริ่มมา
กินเป็นแต่แนวเก่าๆ แนวที่แบบว่าเนี่ย กินกุ้งกินนั่นกันกินนี่ก็ได้กินได้เป็นหยัง ถ้าอาจเขาบ่อยาก เนี่ย ช่วงเนี่ยเขาเติมบ่อยากตำหุ่งเลยเห็นไหมพี่น้อง พลาดบ่มา ปกตินี่สะสมสิอยากตำหุ่งเด้ค่ะ เฮ็ดงานมาใหม่ๆนี่ขาดบ่ได้เลยล่ะ ตำบักหุ่งแต่ว่าช่วงนี้รู้ว่าอยากอีหยังนะ ไปกินข้าวแต่กับบักทุเรียน เนี่ยคือตั้งแต่กับนี้เองเนี่ยปลามันหวานเนาะ กับหน่อไม้ส้ม ทุกมื้อ ซุปหน่อไม้สองหน่อไม้ส้มจังซี้แซ่บ มื้อหน้าจะตำแจ่วอยู่
ก็ไม่สั่งเนาะ
แจ่วหน่อไม้ส้ม ไส้นี่สิน้อยก็ตอนที่ว่าเราจะไปซื้ออยู่จันทบุรีด้วยค่ะ ที่ว่าเป็นป่าสกุลเดียวกัน ไปซื้ออยู่3 โล 100พอกันเมื่อ ไม่ได้ร้องกับป่าทะเลไม่เห็นประแดกบ้างหรอมันจะเป็นยังไง
ได้ก่อน คือประแดดเนี่ย
ให้ประแดกปลาทะเลน่ะ ไม่สิอยู่บะ คิดว่า
มันเลยขึ้นเลย
นี่นะ ป่าคือเขาซื้ออยู่ตลาดจันทบุรีน่ะ เสร็จเลย เขากินหน้าน้ำกันพี่น้อง แม่งดำแล้วอดใจบ่อยู่ เอาไปเลี้ยงเห็ดบางแรงเป็นบ้าล่ะ อันนี้ฟ้าวมาย่านฟ้า ก็เลยออกไปใต้อีก
นี่เกิดอีกอยู่ มูนึงเนาะ
ป้าก็ยังมาอีกอยู่
บ่
แล้วมันว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังเรียบร้อยแล้ว เอาอ่ะ ไปจอบเบิ้งเสียได้อยู่
มือสองจอมือเลย เกือบแพ้ มันใหญ่เอามันออกแล้ว แต่เกิดเป็นหมูใหญ่เลย
สายสิกินเนาะ
ย่างเขาปลาเลยกินเนาะ ก็ยังดูย่างแน่นึง
คันแม่นมื้อนี้แม่บ่เห็นแนวอยู่แนวกินละ แล้วเสริมเตียนกินต้มมาม่า ไปหลายแล้วกิน แซ่บเนาะ มันเป็นหมาหรือเปล่า ไปอาบน้ำ ไม่เอา
มันเป็นทางใช่ไหมทางนี้
อันมันออกมาหางเนี่ยไข่แน่ เนาะ พัดตัวไปหางมัน สาดเขาในห้อง ไม่ไหว เห็นเจ้าของอยู่ในกล่องแล้วกระดับไปได้ดิหัวย้องหยัง
มันไปมาเป็น
มันสิไปยืดกระเดือต้นผม
ต้องอะไร
ยัง มีปัญหา
แซ่บเนาะ แซ่บพี่น้อง หิวเข่าหิวเข่ามากอะจุบจับจุบจับจุบจับ กินข้าวตั้งแต่เช้าคนค่ะ ใครอยู่จะตากผ้าแห้งอยู่มั้ง
แห้งเนาะ
ทำไมไม่ได้ตากผ้าเออ
เดี๋ยวกันตามเที่ยงเนาะ
ตายขึ้น
มาเลยเด้อมา มาแล้ว ลงมาแล้ว
เพิ่นเก่งเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นไม่ยอมว่าเพิ่นเก่งหรอกล่ะ เพิ่นใจกล้า ฟ้าเหลื่อมแบบ เห็นแสงพาลงเปียบเปียบเปียบ มันก็ไต่ป่าเซ้ยโดยที่แบบ มันไม่ยังเกิดขึ้นน่ะ แต่เก่งอีหลี ยอมรับเลย
ฝนตกที่ปากถึงน่ะมันยังมัด
นี่เด้แล้วได้6 โลแล้ว
ไปยกเขาอีกบ่
ไปดูหา ไปดูหาไปเสียเพิ่นละ
มันก็ตกแห้งออกมาตั้งแต่
ไปยังมาเลี้ยงมาจนไงออกหมด แต่ว่าเพิ่นกะ
ก็อันฝันวันนี้เขาแต่อยู่ก็ ผมไม่
เอาน่ะจับมากินไม่ได้เด้อ
โอ้ยมันดีดี
นี่เป็นน้ำไหนบ่เหลือเด้อ มันไม่เหลือเยอะดิเด้อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาเลยเด้อบัดนี้พี่น้องพายุมาคักมาเนี่ย ได้ยินเสียงฟ้าปะค่ะ แล้วเสริมกันสิอิ่มอ้ายอะไรปะ แม่เจ้าจะบ่ได้เหมือนเด้อเลยเล่าเหมือน เอาสำหรับคลิปนี้ก็จะไปซ้ำนี่แหละเด้อค่ะป้ามาแล้วบัดนี้พี่น้องมึงดูซ้ำมาเขากินข้าวอิ่มพอดีเนาะค่ะจังได๋ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์เลยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ